สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ เจ เอส ซี Tool นะครับจะมาสาธิตนะครับการถอดกรองหัวฉีดนะครับ อยู่ในรถ Hino นะครับตัวนี้นะฮะ เจ โอ ห้า นะครับ มาดูการถอดหัวฉีดกันนะฮะมีเครื่องไม้เครื่องมือพิเศษอะไรบ้างในการถอดนะครับ ก็จะมีตัวนี้นะฮะ อ่า ถอดอ่า ก็จะมีเครื่องมือพิเศษชุดนี้นะครับในการถอด หัวฉีดถอดกรองหัวฉีด อ่าใน Hino รุ่นนี้นะครับ มาดูขั้นตอนนะการถอดนะฮะ โดยช่างพลครับจะเป็นคนถอด นะฮะอ้าว เริ่มต้นเลยครับในการถอด กรองหัวฉีดนะครับ วิธีการนะครับก็หมุนเอาส่วนปลายออกก่อนนะครับ ทดสอบก่อนนะครับว่า มันตันไหมนะครับ วิธีการนะครับก็เอาปลายออก นะครับ อ่า อ่า เสร็จแล้วนะครับ หงายขึ้นนะครับอ่าเอาส่วนคอยขึ้นนะครับเนี่ยฮะ ขั้นตอนต่อมาก็เป็นการเอาคอยออกนะครับถอดคอยหัวฉีดออก อ่าหมุนคอยออกนะครับ อ่า หมุนไปเรื่อยๆนะครับหมุนไปเรื่อยๆนะครับอ่าค่อยๆนะครับอ่า อันนี้ก็จะมีชิมมีอุปกรณ์อยู่ภายในนะครับอ่า อ่าครับ เอาชุดภายในออกนะครับ อ่าล่มเอาล่มออกไปนะล่มสามแฉก นะฮะ อ่าถอดนะครับตัวล็อก orifice นะฮะหรือเขาเรียก สกรูวาล์วนะครับเอาถอดสกรูวาล์วนี้ออกนะครับอ่า ใช้สามขานะครับในการถอดนะตัวนี้ก็มีเป็นอุปกรณ์พิเศษเหมือนกันนะครับสามขาถอด สกรูวาล์วนะครับตัวนี้นะฮะ ครับ มีเสียงแต่ด้วยนะฮะอันนี้เราอยู่ติดถนนนะฮะเป็นเอฟเฟกต์นะครับเสียงแต่ อ่ะตัวนี้จะเป็นแผ่น orifice นะฮะ ที่ใช้ควบคุม น้ำมันนะครับ อ่าถอดชิ้นส่วนออกนะครับ อ่ากล้องไปใกล้นิดนึงอ่าโอเคอ่าโอเคครับโอเค อ่า เสร็จแล้ว อ่าเป่า นะฮะทะลุไหมนะฮะเป่าดูนะครับ อ่าเอามือจับ อ่าทะลุไหมครับ
ลมอ่อนครับ
อ่าขอจับดูหน่อยฮะ
อ่อนแล้ว
อ่าโอเคอันนี้ ตันนิดนึงนะครับอ่าเดี๋ยวเราไม่เป็นไรครับอ้าว เราแค่สาธิตการถอดนะครับอ่า โอเค นะครับ วิธีการ นะฮะวิธีการถอดใช้เครื่องมืออะไรบ้างช่างพลหนึ่ง อ่าเครื่องมือที่ใช้ถอดก็มีอะไรบ้าง นะครับ เครื่องมือที่ใช้ถอด Hino นะครับอ่า ชุด สกรูอ่า โอเค อ่า ชื่อเรียกไม่รู้เรียกว่าอะไรนะครับอ่าก็คือใช้ตัวนี้นะฮะอุปกรณ์ที่อยู่ในกล่องเราเนี่ยนะฮะอ่าชุดนี้นะฮะ อ่าเป็นสกรูตัวนี้นะครับเป็นสกรูตัวนี้อ่า เสียบเข้าไปนะครับ เสียบดันเข้าไป อ่า โอเค หมุนเข้าไปนะครับหมุนอ่า อ่าหมุนกดเข้าไปนะครับ ดันเข้าไปนะครับภายในกรองนะครับ อ่า ค่อยๆค่อยๆดันเข้าไปเรื่อยๆนะครับ ค่อยๆดันเข้าไปเรื่อยๆ อ่าเสร็จแล้ว อ่าอ่ามีตัวล็อกอยู่ตรงนี้นะครับมีตัวล็อกอยู่ที่ด้ามนะครับอ่า ครับ อ่า หมุนเข้าไปจน สุด อ่า เสร็จแล้วก็ค่อยๆ หมุนออก ครับ อันนี้
เป็นรอยขี้เหล็กนะครับ
อ่า อันนี้เป็นการทำอะไรช่างพล
ถอดตาบเกลียวครับ
เป็นการตาบเกลียวนะอ่าตัวนี้เป็นการตาบเกลียวเครื่องมือชิ้นนี้นะฮะ เครื่องมือชิ้นนี้นะครับเป็นการตาบเกลียวไหนขอดูภายในหน่อย อ่า โอโฟกัสไม่ได้อ่าโอเคฮะโอเคอ่าโอเคไม่เป็นไรครับอ่าเป็นการตาบเกลียวเครื่องมือต่อไปเป่า โอเค เป่าเสร็จทำไงต่อครับ
ดึงออกครับ
ดึงออกมาใช้อุปกรณ์โอ้ของเล่นเยอะนะครับในนี้มีของเล่นเยอะมากนะครับ
ครับ
เมื่อเราตาบเกลียวเสร็จก็เอาตัวนี้เข้าไป หมุนมันออกมานะครับ อ่า เข้าไปล็อก อ่าตัวนี้ก็ล็อกไว้ อ่า เข้าไปในเกลียวที่เราตาบไว้
ครับ
เสร็จแล้ว
ใช้เบอร์สิบสามครับ
ใช้ประแจเบอร์สิบสาม อ่าค่อยๆหมุน เอาขึ้นแท่นได้ไหมหรือหมุนยากอ่าใช้หมุนด้วยมือเปล่าอย่างนี้ดีกว่าอ่าไม่ต้องขึ้นแท่นนะครับ
ยากครับ ครับ
ใช้มือหมุนออกมา อ่า ออกมาแล้วครับ นะออกมาแล้วครับอันนี้นะฮะกอง จับไว้หน่อยช่างพลเดี๋ยวจะโฟกัสที่กล้องหน่อยอ่าโอเคมามืดๆหน่อยโอเคโอเค โอเคอ่านี่คือกรองนะครับนี่คือกรองที่อยู่ภายในนะฮะเดี๋ยวโฟกัสได้ไหมกล้องโอเค นี่ครับกรองนะครับกรอง Hino จุด เจ โอ ตัวนี้นะครับ อันนี้ก็คือวิธีการวิธีการถอดเนาะ
ครับ
อ่าวิธีการใส่เรามีไหมอุปกรณ์ตัวนี้ตอนนี้อยู่อยู่นี่ป่ะ
มีครับ มีมีครับ มีครับ
อยู่ตรงนี้อ่ะเอามาเลยเอามาเลยอ่ะทีนี้มาใส่บ้างนะครับ
ครับ
วิธีการใส่บ้างอ่าการใส่อ่ะอ่ามาดูการใส่อ่าใส่กรองนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งก็ฉีกถุงก่อน
ครับ
อ่าฉีกถุงออกมาก่อน ถ้าไม่ฉีกก็ใส่ไม่ได้ <laughs> อ่าตอนที่หนึ่งนะครับ นี่กรองเป็นยังไงกรอง โอ้นี่นี่นี่กรองเป็นอย่างนี้ นี่คือกรองนะครับ กรองหัวฉีดนะครับเนี่ยใกล้ๆเลย หน้าตากรองเป็นอย่างนี้ เราแทบจะมองไม่เห็นรูมันเลยนะครับ รูมันแทบจะมองไม่เห็นเลยนะฮะ อ่ะช่างพลนะ
ครับ
อ่ะอ้าวเสร็จแล้ว เมื่อได้กรองมาแล้วทำยังไง เมื่อได้กรองมาแล้ว อ่ะมีหัวนี้เข้าไปหมุนนะครับครับอ่าอุปกรณ์ชุดนี้เข้าไปหมุนล็อกเดี๋ยวก็ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรนะครับ
บอกไว้ครับ
อ่าเป็นบล็อกเป็นบล็อกอ่าบล็อกอ่าอ่าเสร็จแล้ว อะไรต่อ
คิมครับ
ครีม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 หน้าเด้งอ่าครีมหน้าเด้งอ่าเอาครีมมาอ่าค่อยๆหมุนอ่าอันนี้ปรับแต่งของเราก่อน อันนี้อุปกรณ์ของเราอ่ามีหลายตัวเหลือเกินนะครับ ชุดนี้นะฮะอ่าอันนี้ทำอะไรครับช่างพล
อันนี้เป็นตัวตอกครับ
อ่า
ตัวยึดไม่ให้ให้มันตรงครับเวลาเราตอกเข้าไปครับ
ตัวยึด อ๋อ ต้องใส่ให้ตรง
ครับ
อ่าตัวนี้จะต้องใส่ให้ตรง
ครับ
อุปกรณ์ชิ้นนี้นะฮะอ่าจะต้องล็อกให้ตรงนะครับ
ตัวเนี้ยนะ
อ่าอ่า
เออนี่ของใหม่นะครับ ต้องเอาออกก่อนนะครับ
ของใหม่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 ต้องรื้อออกก่อนอ่า
ออกยากนะครับ เข้าตัวนี้ก็ไม่ได้
อ่าตัวนี้ตัวนี้เกี่ยว
อันนี้ต้องเอาออกก่อนนะครับ
เอาออกเอาออกคีมคีมออกอ่าคีมออกก่อนไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ครับ ครับท่านครับ
ไม่เป็นไรอ่าเดี๋ยวผมจะพักตรงนี้ก่อนแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวเอานี้ออกก่อน อ่ะโอเคครับบันทึกต่อนะฮะอ่าเรียบร้อยแล้วอ่ะต่อเลยต่อเลยเสร็จแล้วอ่าใส่เข้าไป อ่าเอาโอเค หาอะไรต่อ หัวนี้นะครับหัวนี้นะฮะหัวชิ้นนี้นะฮะไม่รู้เรียกว่าอะไรอ้าวใหญ่ใส่เข้าไปในกรองอ๋อตัวใส่กรองนั่นเองนะ
ตัวนี้ครับครับ ครับ
อ่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนโอเคอ่าตัวนี้นะฮะเป็นตัวถือไว้ดีกว่าเดี๋ยวจะโฟกัสกล้อง อ่ามันโอเคนี่ฮะ หัวตัวนี้นะฮะเอาเป็นตัวใส่กรองเอากรองเสียบเข้าไปถอดกรองออกก่อนช่างพล อ่าตัวนี้อ่าเสียบเข้าไปครับโอเคใส่กรองเข้าไปตรงนี้อ่าเสร็จแล้วต่อเลย อ่าเสียบเข้าไปในรู ตรงนี้
ครับ
เสียบแล้วทำไง
ก็ตอกครับ
ตอกเสียบแล้วตอกหนึ่ง สอง สามสี่ ห้า
ครับ
อัดเข้าไป
ครับ
อ่า อ่า เสร็จแล้วหมุน อ่าหมุนออก อ่า อย่าบอกว่ากองออกมาด้วย
ครับ
ไม่มานะกองอยู่ข้างใน อ้าวเมื่อกี้เราตอกแรงมันไม่ตันเลยเอาดูทีสิเป่าสิทะลุไหม อ่า ทดสอบนะ อ่า โอ้โหโอเค โอเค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 เรียบร้อยครับลมแรงเลยนะครับโอเค อันนี้ก็ จบ ขั้นตอนเนาะ
ครับ
การ
เปลี่ยนกล้อง
ถอด ถอดกรองออกมาแล้วก็เปลี่ยนกรองหัวฉีดตัวใหม่ใส่เข้าไปนะครับ โอเค ขั้นตอนการใส่ก็เหมือนเดิมเนาะการใส่ตรงนี้โอเคครับทีมงาน
ครับ
เจ เอส ซี Tool ก็ขอบคุณเพื่อนช่างที่ติดตามชมวิดีโอคลิปนี้นะครับขอบคุณครับ อ่าอันนี้เป็นขายของนิดนึงนะอันนี้เป็นเครื่องมือพิเศษนะครับในการถอดกรองนะครับซึ่งจำเป็นมากเลยนะครับถ้าไม่มีเครื่องมือชิ้นนี้เราก็ถอดกรองไม่ได้นะครับกรองนี้มันค่อนข้างจะถอดยากนะครับ โอเคขอบคุณเพื่อนช่างทุกท่านครับขอบคุณครับสวัสดีครับ